โอ้โหของขายมีอะไรบ้างเนี่ยปลาทูมัน อ๋อ
ไป เยาวราช
อันนี้ทำไมมัน มีตัวใหญ่
ปลา
มันจะตัวใหญ่ขนาด
มันต่างกันยังไงคะระหว่างปูตัวน้อยตัวเล็ก
ขนาด
ตัวนี้ทำไมใหญ่ทำไมอันนี้ของ
ค่ะ อันนี้
อย่าลืมนะครับ
สมแล้วค่ะ
เยาวราชตัวละสามร้อยนะครับ
โอ้โหอาหารนี่อาหารสดอาหารสด
นี่ค่ะ
เอาไหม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 โชว์ไหมโชว์ไหม
ถ้าจะเอาไปแกงไปผัดเหมือนกัน
ไม่ไม่หนูไปลวกไปไปนึ่งไปลวก
นี่นะครับหอยนางรมเยาวราชตัวละสามร้อย
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
อ๋อนึ่งเป็นตัวใหญ่จะอร่อยกว่า
หอยนางรม
ไปลวกอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะนึ่ง
เขาคือสิมีไฟมีน้ำฮะ
จงว่าที่ไปพักภูวิลล่าเขาไม่ให้ทำอย่างเงี้ย
อยู่นี่ลวกได้ไหมคะ
ส่วนหน้าพูลวิลล่าก็มีที่ให้ท
นั่นแหละแต่ที่นี่
ไอ้นั้นมันเป็นของไอ้มันเป็นพูลวิลล่าแบบ
<laughs> อู้ยังยังหลับตาอยู่เลยเนี่ย
ยังไงล่ะเป็นแบบไอ้มิ
อืม
เนี่ย
นิมอลน่ะนะ
ำอ๋อแต่
อยู่อยู่ที่ตลาดมีเยอะไหมพวกอาหารทะเลของระนอง
ก็แล้วแต่ค่ะมี
มีใช่ไหมเป็น
มี
อืม
ของสดนี่
ก็มีค่ะใช่ค่ะเป็นบางวัน
อันนี้ต้องย่างเนอะจะอร่อย
อ่าใช่ค่ะย่าง
อืมอันนี้ก็เรียกหอยอะไรเนี่ย
หอยบิดค่ะ
ตัวละอ๋อ
ระวังคือหอยแครงจังหวัดกาฬถาม
นั่นแหละ
หอย
โอ
ว่ามันเป็น
แครง
นี่แหละ
ยังไงห้อยบิด
ตัวใหญ่มาก
หอยแครงบิด
อันนี้โลเท่าไหร่สามโลร้อย
ก็เอาเอา
อ่ะเอา
ไปให้
พี่หนูอยากได้แบบล้างด้วยอะไรอ๋อเขาเขามีหนามอยู่เนาะเออเออเออไม่เป็นไรแต่
มีโยมีเดี๋ยวไม่
อ่าได้ค่ะ
ว่าใช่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 
อันนี้ก็สดสด
สดค่ะยังเป็นอยู่
อันนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
สามกิโลร้อยค่ะ
โอ้
เหมือนกันเหรอ
โลเหมือนกัน
ถ้าอันนี้สองกิโลร้อย
เออเออ
อันนี้สามก็ไม่ได้เหรอ
สองครึ่งนะคะ
ของสดดีมากเลย
ติดถนนเลยติดถนนเลยโอ้วิวได้วิวได้ วิวก็ได้อาหารก็ได้อีกด้วย
หอยนี่ย่างหอยนี่ เพราะว่าเคยกินได้หอย